หลอดนี้ครับ ตอนนี้มันขาด ไปหนึ่งหลอดคนละยี่ห้อคนละอะไรกันนะไปถอดมาจากโคมซาลาเปาที่มันเสียๆ สำเร็จแล้วครับพี่น้อง ไอ้ยะแสดงว่าหลอดขาดอย่างเดียว สวัสดีครับ สารพัดจัดมาทำนะครับคลิปนี้ พอดีเขาฝากมาซ่อมเขาบอกว่ามันเป็นแฟลชแต่มันเปิดไม่ติด เขาบอกเขาหาซื้อไม่ได้นะครับให้ผมลองซ่อมดู ผมก็ยังไม่ได้ search หาเหมือนกันนะว่า มันมีขายหรือเปล่า ลองแกะดูก่อนแล้วกัน ดูว่ามันไม่ติดมันอาจจะ เป็นเยอะแล้วเป็นน้อยเดี๋ยวเขารอดูก่อน เดี๋ยวว่ากันโอเค ก็มาเลยครับนี่ ลอง เปิด เงียบ เงียบนะเปิดแล้วนะ ปลั๊กเสียบหรือยังลองดูสิ ตืด เสียบแล้วมีไฟแล้วเห็นไหม เช็คแอมติดอยู่เนี่ย เห็นป่ะ แกะยังไงไม่รู้ยังไม่เคยแกะเลย อ้าวง่ายๆว่ะ อ๋อเป็นสายเข้ามาอย่างนี้ เดี๋ยวสักแป๊บนะครับเดี๋ยวหาวิธีแกะสักครู่ เขาก็เหมือนเสียบไว้อยู่ในร่อง เองนะครับเนี่ย เสียบอยู่ในร่องในเนี้ย แล้วก็บีบตรงนี้เบาๆ บีบแนวขวางเนี่ย บีบเบาๆ ก็ไม่ต้องเบาเท่าไหร่บีบให้มันรู้สึกเคลื่อนตัวนิดนึงอ่ะให้มันแบนๆนิดๆอ่ะมันจะได้คลายตัวมาได้เนี่ยดึงเลยไม่ออกบีบนิดนึง ดึงออก โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูวงจรนะครับว่ามันเป็นยังไง วงจรเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ มาครับอันนี้เรามาไล่วงจรกันดีกว่า ผมก็ไปแกะวงจรมานะครับของไฟแฟลชที่ซ่อมไปสักครู่เนี่ย ก็เข้ามานี่ไฟ220นะครับ2เส้น ผ่าน R แล้วก็ผ่าน C R ก็ค่า 470K ขนานกับ C 680 PF พิโกฟารัดนะครับ ผ่านบิต ออกมาเป็นไฟตรง ตรงนี้ผมวัดได้ประมาณ28โวลต์28นะ โวลต์นี่ DC แล้วนะ แล้วก็มา ผ่านอันนี้คือหลอด LED ทั้งหมด4ดวง ผ่านมาไว้ก็เอามารอตรงนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะผมเขียนผิด มารอตรงทรานซิสเตอร์ตรงนี้ ตัวหนึ่งเป็น NPN นะครับ นี่ขา C นี่ขา E นี่ขา B แล้วก็ ส่วนตรงนี้ส่วนของไฟ ผ่าน R 51 โอห์มตัวหนึ่งผ่าน Zener ก็คุมไฟ ก็อันนี้ เอาไว้ protect อะไรเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า ตรงนี้ก็28ผมวัดตรงนี้ก็ได้ประมาณ28พอๆกันแหละ นะ ก็อาจจะเอาไว้เวลาไฟมันกระเพื่อมให้มันคงที่ประมาณ28โวลต์นี่แหละซีเนอร์กี่โวลต์ไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีค่าบอก ผม เครื่องมือยังไม่พร้อมที่จะเช็คก็ประมาณนี้ก่อน อันนี้ก็220ไมโครเป็น C ก็ทำให้ไฟเรียบไม่มีอะไร ส่วนที่ สำคัญนี่ IC ตัวนี้แต่ผมไม่ทราบเบอร์นะเป็นตัวกำหนด ให้แฟลชกระพริบ ตามคำสั่งของอันนี้ คือจะมีนี่ ขานี้ขาที่5นี่ นี่ขาที่1นะครับวงกลมคือขาที่1นี่ขาที่4นี่ขาที่5สั่งปุ๊บ ทรานซิสเตอร์ on ทรานซิสเตอร์ on ก็จะให้ขา C กระแสไหลเข้าขา E เพื่อลง อันนี้เป็น ground นะครับก็คือขั้วลบนั่นเองนะครับ นี่ครับมาขั้วลบเห็นไหมเพราะฉะนั้น LED ตัวนี้ก็จะกระพริบตามจังหวะของ IC ตัวนี้ที่สั่งผ่านทรานซิสเตอร์ตัวนี้มา เท่านั้นเอง แล้วก็ไฟเลี้ยงตัวนี้ ก็ผ่าน R 3.3K เนี่ยฮะ แล้วก็ผ่านไดโอดเข้ามาขาที่1ก็มันมีไฟเข้า2ขาเนี่ย นี่ผมยังไม่รู้หลักการทำงานของ IC ตัวนี้นะแต่ว่าได้ง่ายก็คือเป็นตัวกำหนด จังหวะของแฟลชนั่นเอง นะครับ ก็ที่วัดได้ตรงเนี้ยมีประมาณ5โวลต์ แต่ตรงนี้จำไม่ได้ไม่แน่ใจขอโทษที ก็อย่าไปใส่ใจมันก็สรุปว่าตรงเนี้ยเป็นตัวกำหนดทำให้ไฟ กระพริบโดยผ่านทรานซิสเตอร์เป็นตัวคุม IC มีคุมทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์ก็สั่ง on off ไฟก็ติดนะครับก็เกิดการ กระแสไหลครบวงจร ลงมานี้ แล้วอาการที่เสียของวันนี้ก็คือ หลอดนี้ครับ ตอนนี้มันขาด ไป1หลอด เพราะมันขาดไป1หลอดมันก็ต้องดับหมดเลยเพราะมันอนุกรมกันอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็เอาไฟ12โวลต์มาใส่แทนนะครับ ลดความอันตรายนะครับแล้วก็ตรวจเช็คดูแล้วเจอ ตัวนี้นะครับ LED ขาดไป1ดวง แต่ตอนที่วัดไฟกับ แรงจ่าย220ไปตรงนี้มันได้28โวลต์ ผมสงสัยว่าซีเนอร์ไดโอดเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าหลอดใช้ ทั้งหมด4หลอดใช่ไหมครับ4หลอด4 3 12 4 4 16ถ้าตีไปหลอดละ3โวลต์ แต่อันนี้มันวัดได้28โวลต์เนี่ยผมลองเอา12โวลต์ใส่ไปแล้วนะ อันนี้คือ12โวลต์นะแล้วต่อตรง1หลอดนะ ทำงานไหมดูนะ ต่อแล้วตรงเลยก็ถามว่าคอม12 โวลต์อยู่ นะครับทำงาน แฟลชเลย งั้นเดี๋ยวผมสงสัยตัวนี้นะครับ ซีเนอร์ตัวนี้มีปัญหาเปล่าเดี๋ยวผมถอดมาเช็คดูนะครับ เราไม่มีตัวเป่า ที่เหมาะสมนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีนี้เลย ลงตะกั่วไปก่อน ล้างด้วยทินเนอร์ซะหน่อยนะครับมันสกปรก จริงๆมันจะมีน้ำยาอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกน้ำยาโซเวตนะครับ ก็ ไม่มีเหมือนกันครับมีทินเนอร์ก็ใช้ทินเนอร์ไปก่อน เห็นไหมล้างแล้วแลดูดีกว่าเดิมเยอะเลย โอเคแต่ว่าทินเนอร์พวกนี้ไปโดนยางโดนอะไรไม่ดีนะครับ ยางละลายหมดเลย โอเค ได้ประมาณนี้ เช็คก่อนนะว่าเอา12 โวลต์ใส่แล้วยังไม่ได้ใส่ไดโอดเนี่ย แรงดันมัน drop ลงไหม ใจเย็นๆครับค่อยๆทำไป นี่ขาเข้า นี่ฮะ12ก็อาจจะ drop ลงนิดนึงนะเพราะผ่านไดโอด12.114 peak อ่ะ ออกมาพอลงสัก 0.7 โวลต์นะ เป็น อะไรวะ นี่แล้วกันอ่ะบางทีมันสกปรกก็ไม่ค่อยขึ้นนะ 11.8 11.8 ผ่าน นี่มาผ่าน R เดี๋ยวลองใส่ซีเนอร์ดูนะ มันจะ drop เหลือเท่าไหร่เอาไฟเอาก่อน ขีบแรงไม่ได้นะปิวหายยุ่งอีก ก็จะใส่สูงกว่าเดิมนิดนึงนะเพราะว่าตะกั่วมันพอกหนากว่าเดิมแล้ว ให้มันเข้าไปก่อน โอเค ดูด้านหลังดิ นี่นะขอจัดทรงหน่อย มันจะกระดกข้างนะเพราะว่ามันมีตะกั่วอยู่ใต้ ตัวซีเนอร์ไดโอดอะแต่ไม่เป็นไรหรอกมัน ไม่ซีเรียส เพราะว่ามัวแต่ไปแต่งไปแต่งมานะเดี๋ยวพัง เอาให้อยู่ใช้ได้ไปก่อนเราไม่มีอุปกรณ์ถ้ามีเครื่องเป่าลมร้อนอะเปิดเดียวก็ลงแล้ว หัวแรงยังทำงานด้านเดียวเลยเนี่ยเห็นไหม สุดยอด ต้องซื้อหัวมาเปลี่ยนละ อ่ะติดแล้ว โอเคใส่ไฟ อ่ะใส่ไป12 โวลต์ ปึ๊บ ดูสิ จะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับพอดีอยู่หลายคน ขั้วลบ10.9 10.9 เท่าเดิมแหละ แสดงว่าซีเนอร์เนี่ยโวลต์มันมากกว่า12 โวลต์นะครับ โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลองเอาหลอดมาใส่ หาหลอดมาใส่ก่อน มันก็จะรกๆแบบนี้นะ อ่ะ ใส่หลอดเสร็จแล้ว หลอด คนละยี่ห้อคนละอะไรกันนะ ไปถอดมาจากโคมซาลาเปาที่มันเสียๆหาหลอดที่มันยังไม่ขาดอะ
กินไปย่างมาเย็นเนี่ย
โอเคทำงานแล้ว
ไปย่างอ่ะป้าแกะให้กินอ่ะแมวกินไปย่าง
เดี๋ยวลองใส่ไฟ220ดูว่ามันจะขาดอีกไหม ต่อไปเราจะมาวัดดวงกันแล้วนะครับ ใส่ ไปในนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ได้แล้วนะลองดิจะปุ๊บปั๊บไหม เอาแล้วนะ เตรียมตัว1 2 3สำเร็จแล้วครับพี่น้อง ไอ้ยะแสดงว่าหลอดขาดอย่างเดียว ก็ทำงานที่อันนี้มันทำงานที่เมื่อกี้ตอนวัดตอนแรก28 โวลต์เลยนะ แรงดันค่อนข้างสูงแต่ว่ามันคงแบบกระพริบแป๊บเดียวอะ่ะ มันก็เลย ไม่ทันเป็นไรมั้ง ขาดเดาเอาเองนะ แฟลชโอเค ใช้ได้